ทำไมต้องนั่งสมาธิ ทุกคนมาดูนี่ค่ะ คลื่นเบต้าเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่สูง เกิดขึ้นในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ในขณะที่เรามีความเครียด ความกังวล ความสับสน ความวุ่นวาย และคลื่นสมองอัลฟาและธีต้าเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ต่ำลง จะเกิดขึ้นในภาวะที่เรามีความสงบและผ่อนคลาย และสมาธิก็คือกุญแจสำคัญที่ทำให้คลื่นสมองของเราอยู่ในระดับต่ำ อยู่ในระดับอัลฟาและธีต้า และคลื่นสมองระดับนี้เป็นคลื่นสมองระดับที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาที่มีความฝัน มีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่เขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ โดยที่เขาไม่ต้องเป็นนักบวช ไม่ต้องเคร่งศาสนา แต่คนธรรมดาธรรมดาสามารถทำได้ ใครสนใจเรื่องสมาธิสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE